อยู่นี่ไง สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมชื่อว่าไข่นุ้ยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดในโลกของปรสิต ซึ่งผมก็มีลูกกระจอกที่ตามผมอยู่หนึ่งตัวไอ้หนึ่งคน คนนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อว่า ฟ้าสถานโลก
เป็นชื่อที่ติงตองมากเลยนะครับ
ไข่นุ้ยเราจะสร้างบ้านตรงไหนอ่ะ
ขั้นตอนแรกเราก็ขุดไม้ก่อนนะครับ ตัดไม้กันก่อน
ทำไมรู้สึกเตี้ยๆยังไงก็ไม่รู้
ครับขวานก่อนนะครับ ขวานอยู่ไหนเนี่ยเนี่ยดาบด้วย
ตัวดูเขาตัดไม้ดิ
ตัวครับ ครับขวานดิ ตัวตัดเลยเดี๋ยวเขาจะเอาไอ้ก้อนเนื้อนี่เองไข่นุ้ยมาแล้วไข่นุ้ยมาแล้ว อ้าวทำไมตีไม่ได้อะ
มันหน่วงไง
อุ้ยอุ้ย
ว้าย
อุ้ยอุ้ย
ตัว
ทุกคนครับตอนนี้เราเจอกับปรสิตอะไรก็ไม่รู้มันเหมือนม้าบ้องเลยอ่ะ
น่าจะเป็นม้าบ้องละ
แล้วมันไล่ไข่นุ้ยแล้วไข่นุ้ยวิ่งกอง ไข่นุ้ยโดนไล่ไข่นุ้ยโดนไล่โอ้โหเต็มเลยเต็มเลยตรงนี้เต็มเลยเต็มเลย
นุ้ยผมจะเอามัน
เอาเร็วเลยไข่นุ้ยมาช่วยแล้ว รอไว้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 
ไข่นุ้ย
รอไว้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันยังไม่โดนเลยอ่ะ
ไข่นุ้ยจะตายไข่นุ้ยจะตายรอไว้รอไว้รอไว้
วิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยไข่นุ้ยจะตายขอรีเลือกกองรีเลือกกอง
ก็จะไข่นุ้ยมันจะตายแล้ว
ว่าไข่นุ้ยว่าเลือดมันน่าพันแน่นอนเลยแม่งตีไม่ตายสักที อยู่ดีไง
ยังว่าผีตาโบ
ทุกคนครับคืนนี้ไข่นุ้ยขอแอบอยู่ในรูก่อนนะถ้าออกไปไข่นุ้ยตายแน่เลย หน้าไข่นุ้ยก็รอเลยอ่ะ พี่ก็ฝากไปกับมาริโอ
หาแสงจันทร์เหรอ
ใช่โคตรหลอน หลอนกับปรสิตอีก อู้เต็มเลย อุ้ยแม่งเอ้ย ไข่นุ้ย
ไข่นุ้ย
ชิบหายเร็วไอ้เหี้ยโอ้ยปฏิรัวไอ้เหี้ยไข่นุ้ยตาย มันมาไข่นุ้ยแล้ว
ไข่นุ้ยอยู่ไหนแล้วเนี่ยตอนนี้
ไข่นุ้ยเผชิญหน้ากับปรสิตตัวหนึ่งเป็นปรสิตด้วง โอ้ย
มันเป็นหนอนป่ะ
คุณแตงโมก่อนคุณแตงโมไม่มีอาหารกินคุณแตงโม
ได้ไข่นุ้ย ดูหลังดูหน้าดูหลังให้ดีนะ
รีบขุดรีบขุดรีบขุด มันมาเร็วคุณหัวมึงมึงหัวมึงเต็มเลยวิ่ง วิ่งก่อนไอ้เหี้ยกูบอกให้มึงวิ่งไอ้สัตว์มึงขุดอยู่
สอง
เฮียจะรอดไหมเนี่ย แต่ตรงนี้มันไม่มีปรสิต
ใช่เปล่า
ต้องรีบขุดกันก่อนรีบขุดรีบขุดกอง
โกโจ
เกิดมาวันแรกกันนี้ก็ตายเป็น10ตัวเลยสุดยอดไปเลย เอาไปเลย1 นิ้วโป้งและ2นิ้วโป้งเอาไปเลย
วาง ครับ
ตอนนี้ไข่นุ้ยก็มีเพื่อนเป็นนกเอี้ยง1ตัวนะครับทุกคนนี่ไข่นุ้ยมีเพื่อนแล้วดีใจมากเลย
เขาหนวก เหมือนเดิม
ถ้าลงน้ำนกเอี้ยงบิงไปไม่เป็นไรเอี้ยงบิงเลย ในน้ำพูดไม่ได้ในน้ำพูดไม่ได้ในน้ำพูดไม่ได้นะ ใครดูเจอหมู่บ้าน NPC ตรงนี้
ไหนอ่ะ
ใครดูเจอหมู่บ้าน NPC เฮ้ยดีเลยเรามีที่พักแล้วเว้ยวันที่2มีที่พักเลย
ไข่นุ้ยรอข้าด้วย
เฮ้ย มีคนอยู่ในหมู่บ้านด้วยเราต้องไปขอความช่วยเหลือ ตัวตีไข่นุดินพันไปนิดนึง
จริงเหรอ
เฮ้ยคุณชื่ออะไรครับหน้าคุณไม่คุ้นๆเลยนะหน้าคุณแปลกๆนะ คุณไม่ใช่คนหรือเปล่า
เขาน่าจะถามไข่นุ้ยมากกว่านะ
ไข่นุ้ยก็น่ารออยู่นะ ดูเลยครับคุณลุงตอนนี้โรคนี้มีปรสิตเต็มเลยคุณต้องระวังตัวด้วยนะผมขอพักที่นี่สัก1 ปี อุ้ยมีกล่องด้วยมีกล่องด้วยมีกล่องด้วย
อุ้ยอุ้ยจะมืดแล้วไข่นุ้ย โอ้มีแอปเปิ้ลมีขนมปังด้วยไข่นุ้ย
กล่องนี้ไม่มีอะไรเลยกล่องนี้ไม่มีอะไรเลยไข่นุ้ยไม่เห็นอะไรในกล่องเลยอะเห็นแต่แอปเปิ้ลแต่ไข่นุ้ยไม่เอานะ
หวานหมูละ หาเตียงก่อนเร็วไข่นุ้ยเราต้องนอน
โอเคโอเคเดี๋ยวไข่นุ้ยเจอเตียงแล้วแต่มีคนนอนอยู่ทำไงดี
ตีมัน
เอ้ยมันคงไม่ดีมั้งไข่นุ้ยไม่ใช่คนแบบนั้นนะ นอนกันดีกว่า นอนกันนอนกัน
ไข่นุ้ยทำไมเป็นคนแบบนั้นน่ะ
เฮ้ยหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มากเลยอะ ปรสิตไม่มีสักตัวเลยเป็นหมู่บ้านที่ดีมากเลยนะนี่
อย่าพูดแบบนั้นเดี๋ยวมันมา
เพราะว่ามียามคนนี้ยังไงยามคนที่เฝ้าอยู่ใช่ไหมครับคุณลุงอ้าวไม่พูดกูด้วย ยิงนะมึงอะ ยิงนะมึงอะ ตอนนี้ไข่นุ้ยก็ได้รับหน้าที่ใหม่คือการ ขุดหินนะครับทุกคน
กลับบ้านเร็ว
มีไฟให้ไข่นุ้ยไหมมีไฟให้ไข่นุ้ยไหมไข่นุ้ยมองอะไรไม่เห็นเลย ไข่นุ้ยว่าเราต้องกลับบ้านกันก่อนแล้ว เฮ้ยปรสิตมันมาหมู่บ้านแล้วว่ะปรสิตมาหมู่บ้านแล้วเต็มเลยเต็มเลย
ไหน
นี่ไงเต็มเลย มาช่วยหน่อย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 มันจะฆ่าคนในหมู่บ้าน
อันนั้นน่าจะเป็นคนในหมู่บ้านกลายพันธุ์แล้วนะนั่น ถอยมาถอยมาถอยมาไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไม่แหละตัว
เฮ้ย คนในหมู่บ้านเต็มเป็นปรสิตมาเลย ขอโทษนะครับคุณลุงผมขอนอนก่อน
บ้านนี้ไม่มีโครง
เฮ้ยปอสิกินคนอยู่ข้างหน้า ตามมาตามมา ลองช่วยลองช่วย
โอ้ ไม่ได้แล้ว
ลองช่วยก่อนเฮ้ยเว้ยมันมามันมา เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไข่นุ้ยจะตาย ไข่นุ้ยจะตาย
ผมก็จะได้
ยี่ไข่นุ้ยเกือบตายไข่นุ้ยเกือบตาย ตามมาบล็อกให้หน่อยบล็อกให้หน่อยมันจะฆ่าคนเร็ว
เฮ้ย มันตรงนั้นมันตรงนั้นไข่นุ้ยสวย
เฮ้ยสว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 ย ไข่นุ้ยครบคนนี้ไง มาดี
ตายตายไข่นุ้ยมันตาย
มาดีมาดี ตาม
โอ้โหไข่นุ้ยทำไมมันตีแรงอ่ะ
มันยิงมันยิง
เอ้ยเอ้ยไข่นุ้ยโดนอีกแล้ว
ไอตัวข้างบนมันยิงไอตัวข้างบนมันฮะ แมงมุมยักษ์ชิบหายแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมันตีทีเดียว
อ้าว ไข่นุ้ยผมโดนอะไรอ่ะ
มันตีทีเดียวโคตรแดงเลย ต้องหนีก่อน ไม่เอ้ยยากว่ะ
โอ้ยสมองหมูข้างหน้าสองทีตายนะหมายถึงเราตีมัน
ทุกคนครับตอนนี้ไข่นุ้ยก็ได้หนีออกมาจากหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะในหมู่บ้านมันเต็มไปด้วยปรสิตเต็มไปหมดเลย ตอนนี้เราต้องหาที่ปักหลักใหม่แล้วนะ คนในหมู่บ้านตอนนี้ก็น่าจะ เดทโมเร่หมดแล้ว
เฮ้ยทำไมหญ้าตรงนี้มันแปลกๆกับไข่นุ้ยดูดิ
พวกคนบ้ามายืนทับหญ้าไงมันเลยเป็นหญ้าแปลกๆ
ไม่ ไข่นุ้ยยืนก่อนผม เอาอีกอ่ะ
คุณว่าไข่นุ้ยบ้าเหรอ
<laughs> ไข่นุ้ยพูดเองนะ
เราสร้างที่พักของเราตรงไหนดี กันนี้ว่าขุดไม้กอง พอดีไข่นุ้ยชอบกินวูสิงอะ แถวนี้มีวูสิงไงไข่นุ้ยกินไหมอะ
ฮะ ไม่มีแต่ปร
ไข่นุ้ยชอบเลี้ยงวูสิงด้วยนะ
ไข่นุ้ยผมตัดไม้ไม่ได้อีกแล้ว
ตอนนี้ไข่นุ้ยเป็นปรสิตอยู่ข้างหน้าไข่นุ้ยนะเราต้องรีบนอนแล้ว
นอนเร็วไข่นุ้ยเร็วๆตื่นต่อ
ไม่งั้นเราตายแน่นอน
ศพเราอยู่ไหนอ่ะ
ไข่นุ้ยเก็บมาแล้วเมื่อกี้ นุ้ยจัดการมันเองอยู่ในน้ำมันสู้ไข่นุ้ยไม่ได้
ไข่นุ้ยเดี๋ยวเรา
มันสู้ไข่นุ้ยไม่ได้มันสู้ไข่นุ้ยไม่ได้
ไปขุดถ่านนะ
เฮ้ย มันขี้โกง มันขี้โกง มันกลายเป็นปรสิตในน้ำอะแต่ก็
ไข่นุ้ยตายฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยไข่นุ้ยมันตีแรงว่ะ
ไข่นุ้ย ใช่มันตีแรงมันตีไข่นุ้ยตีจะตายไข่นุ้ยอ้อมดังอยู่ ตีหน้ามันเลยตีหน้ามันไข่นุ้ยอ้อมดังอยู่ยินนี่โง่มันตายมันตายมันตาย
หน้ามันตี โอ้ยไข่นุ้ยเท่มากเลย
อยู่แล้วไข่นุ้ยเก่งไข่นุ้ยเก่งไข่นุ้ยเป็นนักดาบเก่ามาก่อนน่ะ หมู
ไข่นุ้ยข้ามเกาะเลยเหรอ
หมู ฮ่าเฮ้ยมันหายตัว ปรสิตไม่รู้มันหายตัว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 มาไข่นุ้ย อุ้ย ปักปอบ โอ้ยโอ้ย
ไข่นุ้ยปรสิตไหน
โอ้ย
ไข่นุ้ยปรสิตร้อน
โอ้ย มันเดินเข้าไฟ
โอสามตัว
มา ตัวนี้เคยนึกไหวอยู่ แม่งเอ้ยตีไม่ตายก็ดี วางรั้วก่อนเลย ช่วยวางรั้วหน่อย เฮ้ยมาแล้ว
ใช่
ไอ ตายอ่ะ รีบวางรั้วก่อน
ได้แล้วได้แล้ว
มันมาเร็วมาเร็ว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 รีบวางรั้วเร็วเร็วมันมาเร็วหายตัวมาเร็วเร็ว เร็ว นั่นไงมึงคาบอยู่นั่นแหละไอ้โง่
ความร้อนจ้ะ
เอ้ยมันเข้ามาได้ไงอ่ะ มันเข้ามาได้ไงอ่ะ
อ้าว ไอ้เชี่ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยมันดรอปเชี่ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันคืออะไรนี่ มันคืออะไรอ่ะ
ตัวเตรียมขุดรั้วให้เขาตัว
ตอนนี้เราก็มีที่แอบปรสิตแล้วนะทุกคน ปรสิตได้เรามาในนี้ไม่ได้นะ ทีนี้เราจะได้สร้างบ้านสักทีเฮ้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  แต่ตอนนี้เราไม่มีบ้านเลยเล่นมาหลายวันแล้วแต่ไม่มีบ้านเลยอ่ะ ก็ปรสิตแม่งโคตรโหดร้ายเลย
ออมสินเรามาหมูไว้
มันฆ่าไข่นุ้ยไปหลายตัวแล้วอ่ะแต่ไข่นุ้ยเป็นแมวเก้าชีวิตไง ไข่นุ้ยตายยากนิดนึงนะ โทษที ไข่นุ้ยเราสร้างยังไงดี เราจะขุดตรงนี้เราจะต่อบล็อกให้มันเป็นบล็อกสูงชันเลยอ่ะแล้วเราก็จะต่อบันไดขึ้นมาเราขึ้นได้เฉพาะเราใช่ไหมอ่ะ เข้าใจไหม
เข้าใจ เจ้าหมูตัวน้อยเจ้าหมูตัวจ่อย ลาลา บอกว่าอย่าไปใกล้มันไง
ลงยังไงวะเนี่ยอ๋อนี่ไง
<laughs> ตีเราออกไหมอ่ะเดี๋ยวมีอะไรมานั่ง
ขอสอบไม้ก่อนเลย
เอา
ทำไมแถวนี้ไม่มีปรสิตเลยอะ
มันยังไม่ลามมั้ง
ปรสิตเงียบเลยนะพอเวลาเนี้ย
มันกลัวมันกลัวมันนอนหรือเปล่า
ไม่กล้ามีกับเราไง
เออเออ เออ
นั่นไงมาแล้วตัวปรสิตอะไรเนี่ย ปรสิตอะไรวะเนี่ย
ไหน
นี่ไง
ตัวเราต้องอยู่ใกล้กับเขาไว้นะ
นี่ไง นี่ไงอ๋อมันเขาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
โอเค
เอาตีไม่ได้ ตีไม่ได้
หน่วงเนี่ย
ตาย จะเดินบ้านเฮ้ย มาเต็มเลยมาเต็มเลย2ตัวออกเรือออกเรือออกเรือก่อนนี้อยู่ไม่ได้ อ้าวเรือไปไหนวะ
มา ขึ้น
ไปไป ไป
ไปไหนอ่ะ
กูเกือบตายเลย
นอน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  อ้าวเตียงมีไหนอ่ะ
เอ้าเตียง
อ้าว
ตัวขุดไปไหนล่ะ
เขาไม่ได้ขุดเลยเรือก็หายยังไม่ได้ขุดเลย
เวนเตียงหายเฉยเลย
นี่ไงเตียงแต่มันล่องหน นี่เตียง
เออเตียงล่องหนเฉย เออได้ เตียงล่องหน มีแขกไม่รับเชิญมาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ป้องเขาด้วยนะ
มันตีไกลเหรอ เอามันตกน้ำตกน้ำมันตกน้ำเขาไม่มันขึ้น
ฮะตัวไหนอ่ะ
ตายได้ทีเดียวด้วยโทษทีเลือดน้อยแต่มันเจาะเกาะตัวเนี้ยมันหายโตะเลยอะ โอ้โหต้องใช้พื้นที่เยอะเลยนะนี่ ขยายพื้นที่ก่อนว่างๆก็ขยายพื้นที่ครับ ไข่น้อยขยายพื้นที่นะครับน้องๆ ขยายพื้นที่ก่อน ฟึบ ฟึบฟึบฟึบ ยินดีต้อนรับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับผมไข่นุ้ยฟ้าแลบแป๊บแป๊บ ตอนนี้ฝนก็กำลังตกหนักพายุเข้าเป็นอย่างมาก ตอนนี้ตัวผมหนาวสั่นมากเลยครับทุกคนนี่ ก็หนาวอะหนาวจัดหนาวจัด เราไปเจอกันในวันพรุ่งนี้เลยนะครับ หนาวว่ะ เชื่ออะไรวะ
นึกว่ามด
ตอนนี้พื้นที่ของเราก็เสร็จหมดแล้วนะครับน้องๆนี่ไง บ้านของเราก็จะเสร็จแล้วอ่ะ เหลือนิดเดียวแล้วบ้านของเรานี่ดังนิดเดียวเลย ขอวางรั้วไว้ก่อน นะครับน้องๆ ระวังรั้วปุ๊บแล้วเราก็ทำหลังคาเสริมไปอีกชั้นหนึ่ง เป็นไงล่ะ แวนนั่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 น มันจะไล่เราไหมนี่
เป็นเด็กแว้นเหรอ
กึ๊บ ไม่มีคนได้เรานะ ตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อน มีปอสิตก้อนเนื้อตรงนี้
เอาไปหาใครนุ้ยแล้วมั้ง
ปอสิตก้อนเนื้อตายไปหนึ่ง ก็ไม่เท่าไหร่นะ
ไม่เจอเหล็กเลย
ต้องรีบขุดก่อนไม่งั้นตายมันจะค่ำเร็วชิบหายเร็ว ชิบหายเร็วมันได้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 แล้วมันได้แล้วมันมาเร็วมันมาเร็วมันก่อนมันก่อน
โอเค
นี่ เราสร้างหลังคาตรงนี้ไว้แล้วอ่ะ เราจะเอาสัตว์มาเลี้ยงในตรงนี้นะ เราทำเป็นที่เลี้ยงสัตว์เลยตรงนี้ เรือเรือเรือ เรือใครนี่ เรือใครนี่ เรือ
ไม่รู้
ลงไปครับลงไปครับลงไปครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปก่อนไปก่อน
ลงไปครับลงไปครับ แล้วมึงตีกูทำพ่อมึงอะ มาแล้วลูกตาข้าวเก็บปลาพระบิดาตัดให้ข้าวเก็บปลาพระบิดาอยากใส่ น้ำเหลืองคนอร่อยแซ่บราย เพลงนี้ถูกใจวัยรุ่นหลายๆคนนะ คนกินอมยิ้มคนขายอมเหรียญฮะ ไม่ใช่นี่ คนขายอมยิ้มคนกินอมเหรียญแบบนี้ มีหมูด้วยนะตรงนี้ เราจะเอาหมูไปเลยไหม
เอาไปยังไงอ่ะ
เจอข้าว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 ตรงนี้แต่มันปลูกไม่ได้นี่นะ เอา เจ็บเจ็บ เอานี้ไปด้วย
พายมาตั้งนานแล้วยังไม่ถึงเลย
เก็บหมดนะครับเก็บหมดนะครับ พี่ไข่นุ้ยเก็บหมดเลยนะครับตรงนี้พี่ไข่นุ้ยขอหมดเลยนะครับ นั่นแข่งกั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 น มาเข้าที่เข้าที่เข้าที่ก่อนเข้าที่ก่อน
เฮ้ย
เข้าที่
ก็ที่
เท่าวันดี
อ่ะ
เดี๋ยวบอกว่าพี่ไข่นุ้ยโกงอีก1 2 3ไปแหวน
แวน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 
โจตีพี่ไข่นุ้ยนักแข่งเรือเก่าอ่ะพี่ก็บอกไปแล้วนะ
ค่าแข่งเลยด้วยเหรอ
อยู่แล้วพี่ไข่นุ้ยแข่งทุกอย่างแหละ
เราจะปลูกผักกัน EP หน้าหรือว่า
โอ้
EP นี้
EP หน้าเลยนี่ EP นี้ไม่จะไหวแล้ว
EP นี้
ถึงแล้ว EP หน้า EP หน้า
โอ้โหสาหัสมากเลย EP นี้นะฮะ
เอ้า เรือพี่ไข่นุ้ยหายนี่ เรือพี่ไข่นุ้ยไปไหนนี่ เฮ้ยเรือพี่ไข่นุ้ยหายไปไหนนี่
มันบั๊กเปล่าอ่ะ
เรือพี่ไข่นุ้ยหายเฉยเลย เรือพี่ไข่นุ้ยหายไปกับตาพี่ไข่นุ้ยด้วยเมื่อกี้รู้ไม่เห็นเลย ทุกคนครับตอนนี้บ้านพี่ไข่นุ้ยเสร็จแล้วนี่ดูดีสวยไหม เป็นไง หลังเล็กนิดเดียว เฮ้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  ทีนี้พวกปรสิตทำอะไรพี่ไก่นุ้ยไม่ได้แล้วอะ เดี๋ยว EP หน้าเราจะมาเอาสัตว์มาเลี้ยงกันนะ แล้วก็ปลูกฟาร์มด้วย EP นี้พี่ไก่นุ้ยว่าพอแค่นี้ก่อนนะครับ นี่เสร็จแล้วบ้านพี่ไก่นุ้ยข้างล่างก็ มีหลังคามุงด้วยไม่ให้ปรสิตเข้ามาได้นะ ก็สำหรับ EP นี้พี่ไก่นุ้ยพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกัน EP หน้านะครับบ๊ายบาย